สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไปพาเพื่อนๆไปตกปลากันนะครับ ด้วยจักรยาน ก่อนอื่นเราจะไปซื้ออันนั้นก่อนนะครับ น้ำครับ เพราะว่าร้านพ่อใหญ่แกแช่แข็งไว้ เผื่อไปถึงที่ตกปลามันก็จะละลายเย็นๆพอดีนะครับผม นี่ครับร้านพ่อใหญ่ เราจะเข้าไปซื้อน้ำก่อนนะครับ นี่เราก็ได้น้ำมาแล้วครับ เดี๋ยวไปหาทีมงานก่อน เราจะพาเพื่อนๆขึ้นเขาด้วยจักรยานคันนี้ดูนะครับ เราจะใช้เกียร์ต่ำๆอามเนี่ย สวัสดีเดี๋ยวผมไปรอนะครับ
จักรยานของเขามามัน
โอ้ มาดูคือกัน
เอา ก็ยังก็ว่าของเขามา
มาดูคือกันนี่ว่า โอ้จักรยานพี่แบนนะครับ ทุกคนดูเฟี้ยวมากเลย
ไป
นี่นะครับ ทีมงานเราก็มาพบแล้ว
สามคนนี่แหละ
เราจะเลาะหนองน้ำไปไกลๆก่อนเราค่อยเปิดแผนที่ดูเนาะแผนเรานี้ไป นำทีมเดี๋ยวพี่ตามท้าย
ได้ถามมันบ่
ถามมันกับโบออนแล้วตอนนี้
เออบ่ถามจริงไว้
ถามถึงไปแล้วถามถึงไปแล้ว
ตอบ
ถามใคร
ถามรถเจ้าของรถจักรยานว่าใช่รถเขาไหม <laughs> ปาโกโก้ทีมงานเราวันนี้เราจะไปล่าปลากากันนะครับ
เอา เจ้าของจักรยานของใครอ่ะเนี่ยอันนี้ของใครอ่ะ
ไส้เดือนไส้เดือนนี่เขาจะได้คุดเอาอีดีนะ
จะไปขุดไอ้ข้าง
มีแท้วะ ไอแบนยี่พาไปหาคุดไส้เดือนพี่น้องเอ้ยได้บ่เนาะ ไป
โอ้โห
บอกให้ไปก่อนยังว่าจะถ่ายคลิปนี่ ไปก่อนพี่จะถ่ายคลิปตามดาก นะครับ ตามมาเลยครับ ตามทีมงาน แบกุยมาครับ แบกุยตอนที่หนึ่งนะครับล่าปลากา พี่เอาน้ำไป2 ขวดซื้อร้านพ่อใหญ่เป็นน้ำแข็งแกแช่ไว้
ของผม แช่ไว้น้ำแข็ง ปั่นไม่ไหวเราหรือเปล่า
ตอนนี้เราก็ติดไฟแดงอยู่นะครับ
โอ้ของพี่นี่เสือภูเขาเลยเหรอ
ใช่ใช่ ไฟโกโก้ไฟเขียวแล้วครับ
ถ้าจะปั่นอย่างนั้นต้อง12 เกียร์
อันนี้โรงงานบำบัดน้ำเสียนะครับเนี่ยเคยผ่านมาโคตรเหม็น
อันนี้เหรอ
ใช่
เอาไปทางไหน
ลงตามคลองก็ได้แต่มันจะผืดหน่อยนะ
ไป
ไป งานแข่งเรือบ้านน้องหอย นะฮะ โอ้ ตอนเช้าก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ผมขอเปลี่ยนจักรยานจากไอ้ที่ดี
ยี่ห้อของพี่ยี่ห้อเมื่อกี้นั่นแหละ
แต่เวลาปั่นไกลๆ
โอ้มาเจอลานด่านนะครับ
โอ้มีสนามบ้านอยู่แล้วนี่
ตอนนี้ทีมงานของเราก็เจอเหยื่อปลาอันแสนอร่อย ซึ่งเราไม่ต้องไปขูดให้เสียแรงนะครับ
นี่ครับนี่ครับ
ซึ่งนี่ครับซึ่งมีตายเกลื่อนอยู่เต็มถนนซึ่งเราจะเอาอันนี้เลยครับไปเป็นเหยื่อ <laughs> ของเรา อันนี้เราจะไปถามผู้เชี่ยวชาญในการหาเหยื่อปลากานะครับ นี่ไง เหยื่อของเราก็เริ่มแห้งเนื่องจาก อากาศร้อน ทำให้เหยื่อของเราจากเหยื่อสดกลายเป็นเหยื่อไม่สดแล้วครับนี่ไงครับ เศษซากเหยื่อ เอาไปพอได้ตกจาก 2-3 ตัวนี่แหละแล้วหาคุดเอาอีก ทีมงานแบกกุยของเรา อากาศดีครับลมเย็นๆครับตอนนี้ เราจะไปกันต่อแล้วนะครับทุกคน ตามมา ตกปลากากันครับวันนี้ วิวดีมากเลยทั้งหลังผมนี่โคตรสวยเลยเห็นไหม ไม่ใช่เอ้าทำไมไม่เห็นนั่นสะพานแหลมๆนี่ไง ไปบ่วันนี้ เราก็จะไปกันต่อนะครับอามเยี่ยวเสียดหรือยังไป
เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเกาหลีจะตกใจว่าเราเก็บอะไรกัน
พอแล้วเหรอเก็บพอแล้วเหรอ
พอไปเอาไปขุดเอาอีกไง ใช่เหรอเออใช่น่าจะใช่นั่นแหละ
มาทางนี้นะ
ทางลัดหรือเปล่า
ทางลัด
โอ้น้ำใสน้ำใสมากเลย หย่อนไหม
หย่อนนี่เลยไหม อุ้ยทำไมแถวนี้มีแต่ ปลาแบบนี้นะ
ไม่อันนี้เวทบอลไม่ใช่ ยากู มันเป็นทางลัดนี่เอง ในแอปมันเป็นโค้งๆนะ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับเนี่ยตรงแหลมๆนั่นไงข้างหน้านะ
ถึงแล้วนะ
จวดจวดจวด
ไอ้แหลมๆข้างหน้านี่
อยากกอดไอ้สัก2 นาที
ไม่เหนื่อยเหรอ อันนี้รู้สึกว่า
จะโดดไปจุ๊บงูเหรอ
โดนไปซุปปูไว้เลย
โอ้ขึ้นเนินครับทุกคน
โอ้
โอ้
เกือบไปแล้ว
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ตายขาลอยเลยอาม
อร่อยเลย
ขาลอยเลย
เจองูแล้วเจออันนี้อีกอร่อยเลย เฮ้ยใจเย็น
ทางเรียบได้อยู่เนาะ
ครับผม
เจอขึ้นเนินหน่อยโอ้ยชิบหาย
โอ้ยอร่อยเลย เจ็บเอวเนี่ย
ขาลอยรอแล้วเหรอ
ขาลอยรอละ
โอ้ ทุกคน เห็นเนินนั่นไหมครับ มันสูงมากโอ้โหบัง เอาพี่เบียนของเรา
โอ้โหบางแฟนเรา โอ้โห
ตามขึ้นได้ไหม
ขึ้นไม่น่าไหวผม
พี่ได้อยู่แต่เหนื่อย
ปรับเกียร์ละรอละ
พี่ได้อยู่เด้
ผมเกียร์เองอ่ะ
นี่นะครับเสือภูเขาของแท้ โอ้ โอ้ my god
ไม่ก็เอา
โอ้ โอ้เคยมากับผู้ใหญ่อยู่แต่ก่อนมาตกเนี่ยมาหวานแหแถวนี้เนี่ย ใช่ใช่จำได้แล้ว
ใช่ไหม
เออเพราะว่าขึ้นเนินมาแบบนี้แหละ
ไม่ไหวเลยที่นี่
ดู
เหลือ5 เมตร
ไปตกอันหมองเดียวก็พญายสมสายแล้วเหรอ
แต่ว่าต้องคือขี่รถขึ้นไปขึ้นสะพานพุ่นเด้
บอกว่าเข้าเลาะน้องน้ำไปเนี่ยเหรอวะ
อ้อม ต้องไปเบิ่งก่อนน้ำมันเลิกบ่ ลงไปสนามบินลง ข้างล่าง
กำลังเช็คพิกัดนะครับ เพื่อที่จะไปล่าปลากา โกโก้ แอคเลยนะพี่จะไปแคปเอา
ครับผม
แอคเป็นวิดีโอเลย ทุกคน เอาไปซ้ำ ตรงที่เราเห็นนี่คือสนามบินเล็กนะฮะ อู้สวยมากข้างล่างเหลืองอลามเลย สวยมาก วู้ โอ้ สดชื่น โอ้ลงเนินนี้มันดีจริงๆลงเนินนี้มันสุดยอดเนาะ
แต่ย่างขามบ่ แต่บ่มั่นใจย่างขามเฮาก็ขึ้นสะพานอ้อมลง
บ่ยางกับเปียก สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบผม BankLabel ครับกับรายการแบกุย EP 1ที่เราจะทำกันนะครับ ตอนล่าปลากา พูดหน่อย พบกับแบกุย EP 1ตอน
ลาบปากกาครับ
หัว ไปเราจะตาม
เราจะตาม จอห์นวิท
จอห์นวิน
ตอนลาบปากกา
นักล่านักฆ่าแห่งเอิร์ธ616ครับตามเข้ามา
616
นักล่าปลากาแห่งเอิร์ธ616ซึ่งเราจะไปประกอบเบ็ด เหยื่อของเราก็จะเป็นเหยื่อไส้เดือนทอดเกลือไส้เดือนกรอบไส้เดือนอบกรอบ ซึ่งเราไม่ได้ขุดเอาเราเก็บตามถนนนี่นะครับ ทางของเราก็จะเป็นอุปสรรคเล็กหน่อยนะครับเราจะต้องปีนขึ้นไปนะฮะ ซึ่งจอห์นวิทเข้าไปแล้วไม่ต้องห่วงเขาเซียนอยู่แล้ว
หมองนี้อากาศเย็นดีครับผม
เอาสายาหน่อยตั้งชื่อเท่ๆหน่อยเอาแบบเป็นแบบอเมริกา
ฉายาอะไรครับ
เอาเกี่ยวกับนักฆ่าอะไรในหนังแบบเท่ๆนะ
นักฆ่า
แต่ไม่ต้องเอาชื่อเป๊ะๆนะเอาคล้ายๆตั้งคล้ายๆมันจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ
ปากกาบ่
จอห์นวิทมีแล้วมีใครอีก
สมศรี
ไม่อเมริกาเลยไป เฮ้ยทำไมมันดึง เราก็จะปีนข้ามดักหัวเพื่อไปลงไปตกปลากาข้างล่าง
ในโลก
ระวังหมื่นนะครับ
ระวังเหมือน
ผมแบกกุยนะครับ
โอ้โห
และข้างหลังเราคือ
คือฉายาปากกา
โอ้พี่ตั้งให้ก็ได้อาร์มพีเดเตอร์ครับ นักล่าเอเลี่ยน แห่งเอิร์ธ616แล้วก็จอห์นวิท นักฆ่าแห่งเอิร์ธ616ของเรานะครับ
นักฆ่าสปีชีส์ครับ
ซึ่งเราจะอย่าเพิ่งประกอบเบ็ดนะครับเราจะดูก่อนถ้ามีปลาเราค่อยประกอบ แต่อยากบอกวิวดีมากเลยนะตรงนี้นะ ถ้ามีจะได้ไม่ต้องย้ายไง ดูนะทุกคนเพื่อนๆครับนั่นไงแบบขึ้นต้นไม้หย่อนลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ยน้ำตื่นๆว่ามีหรอ
มี
มีเหรอมั่นใจเนาะ
ใจมาเอาอย่างก็ไม่จริง
เดี๋ยว
เคยมาอยู่เนาะ
ตกแถวนี้เลย
หมายเดิมหมายปีก่อนนะครับ
หรือว่าตรงหน้านั้นอีกนิดนึงหรือว่าตรงนี้
เบ็ดเรามันยืดหย่อนไกลได้อยู่แต่พี่ไม่มีลูกตุ้มนะ เราก็มัดใส่ขี้หินก็ได้เนาะ ตอนนี้เราก็จะทำการประกอบเบ็ดแล้วก็หย่อนก่อนนะครับ โอ้โหบอกแล้วว่าระวังหมื่นระวังหมื่น นั่นแหละ <laughs> ร้อนไม่ร้อนน้ำละลายหมดเลยเนี่ย
ที่แล้วนะ
กะละมังนั่นน่ะ
ไม่ปีที่แล้วแต่อาทิตย์ที่แล้วที่แกไปเอาอยู่ตรงสามเหลี่ยม
สดชื่นมาก เราจะทำการเปลี่ยนหมายครับเนื่องจากตรงนี้ไม่มีปลานะครับทุกคน เราจะไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอปลากานะครับ จะให้เสียชื่อแบกุยและจอห์นวิทและอาร์มพีเดเตอร์ไม่ได้ครับนักล่าเอเลี่ยน เอเลี่ยนสปีซี่
นักล่า
ปลาหรือปลาหมอคางดำนั่นเองไม่ใช่ละ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมายลับ แม่น้ำ ลึกลับแห่งชินทันจินนะครับ ให้ทุกคนดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการหย่อนเบ็ดลงไปแต่ไม่มีสัญญาณชีพใดๆในการตอดขี้ไก่เดียนของเราเลย ขณะที่ผมกำลังจะถอดใจหันไปที่อาร์มพีเดเตอร์นะครับบอกว่าได้แล้วได้แล้วว่าสันผมก็เลยรีบวิ่งมา ทำให้ผมชั่งใจแล้วก็จะอยู่ต่อนะครับ เนี่ย เขาได้จริงๆลูกปากกา ลูกปากกา กำลังจะไปนะเมื่อกี้นี้ แต่ว่าปลาเขากินเบ็ด ซึ่งผมก็จะทำการหย่อนเผื่อหมานเหมือนอาร์มพีเดเตอร์นะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้วฮะ เราก็ชี้เป้าให้อาร์มพีเดเตอร์หย่อนทิ้งลงไปนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า <laughs> อาร์มเห็นไหมเนี่ย ตรงนู้นตรงนู้นฝั่งนู้นโยนไปเลย
ไม่ไปไม่ถึงอ่ะ
มีกาครับหนองนี้มีกา ค่อยๆลากมา ตับให้ท่านผู้ชมได้ดูสัก ตัวหน่อยดิเนาะ แต่เมื่อกี้อาร์มเห็นตัวอยู่ใช่ไหม ฮะ
มาไม่ทัน
มาไม่ทันเหรอเนี่ยตรงมืดๆนี่ลากลงมาตรงมืดๆตรงนี้ ก็นึกว่าเห็นตอนโอ้ my god ทุกคนมาดูนี่นะครับ
โอ้พูดได้ ไม่ลงตรงนี้หรอ
ก็ลงตรงนี้แหละ
มา
ดูนะทุกคน
ถ่ายเลย
ถ่ายแล้ว <laughs> อาร์มพูดหน่อย
วันนี้แพรดิเตอร์
สวัสดีครับอาร์มพีเดเตอร์นะครับ ซึ่งวันนี้เขาเป็นคนทำยอดปลากาได้หนึ่งตัว
ตามมาครับ
ทีนี้ จอห์นวิทกับแบกุยยังทำยอดไม่ได้ <laughs> ขายหน้ามากเลย แต่ว่า หมายนี้เราจะทำยอดให้แซงอาร์มพีเดเตอร์ให้ได้ครับทุกคนตามมาเลยอยากจะบอกทุกคนว่าเสียวมาก การจะมาตกปลากานี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับตัวดูทางลงของเรา นี่ครับต้องจับเชือกแล้วก็ไต่ลงไปนะฮะ ซึ่งอาจ ไม่แนะนำให้ใครมาทำแบบนี้นะครับนี่ก็การพลาดได้ เราต้องมีสติในการจ่องเชือก เขาทำเชือกไว้ทำไมอามแสดงว่ามีคนมาเหมือนกันไม่ใช่เหรอ โอ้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 
ตรงนี้ลื่น
ลื่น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 มืนมืน แต่ว่าแบกุยก็มีทักษะในการ ย่าง เพราะเขาเคยเป็นทหารมา2 ปีโอ้โห
เนี่ยทักษะ ดูครับดูครับ วิธีการลงครับ
เดี๋ยวครับรอนะครับ อาร์มพีเดเตอร์ลงไปก่อนนะครับ
จับ โอ้นั่นแหละครับ จับจับจับ โอเคจับจับจับเร็วเร็วโอเค
โอ้ หัวเข้าเลาะไปเรื่อยคุณหมังเลิกนี่
มันเลาะอยู่
ลองหย่อนแถว ลองหย่อนแถวนี้ไหมล่ะ
มันตื้นอยู่นะ
แต่ว่า
มันตื้นอยู่นะ
ไปอีกทางนั้นนะ
ทางนี้ทางนี้ มีคน เดินอยู่ครับทางนี้
มาลองหย่อนมึงเนี่ยว่าจังหน่อย แต่ว่าหับตื่นได้ทางนี้นะ เดี๋ยว ตอนนี้ทีมงานแบกุยของเราได้ทำการลงเขาเรียบร้อยนะครับมานั่งตากแอร์เย็นๆ
มานั่งตากแอร์เย็นๆเกือบตาย
อาร์มบอกเกือบ อาร์มไม่รอด เมื่อกี้ว่าจะแวะไปเล่นน้ำกับเด็กน้อยเขาเก็บเงินก็เลยไม่ได้ไป
เขาเศร้าเหรอ
นึกว่าเขาเก็บเงินนั่งเก็บเงิน
เก็บเงินนั่งเก็บเงินอยู่เลย
เขาเศร้าเหรอเด้
ว่าเขาก็เรียนอยู่หันไปเลย
เพราะอันนั้นมันเศร้าเปิดหรอไหม
นี่เราก็ลงจากเขาแล้วนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ทริปนี้รู้สึกว่าปลาจะไม่กินเหยื่อเพราะ บรรยากาศไม่ดีครับทุกคนไม่ใช่เราไม่มีฝีมือนะ
ลมแรงครับวันนี้
บรรยากาศไม่ดีเราก็เลยมากินไก่ดีกว่า แซ่บๆนะครับหลังจากตกปลา ทีมงานแบกุยหลังจากตกปลาเราก็ได้มาพบกับ ไก่สวดจนหุ่นพาอามมากินไก่เวียดนามครั้งแรก
ตกปลาได้มากินไก่
เมนูนี้ผมเคยมา กินแล้วมันอร่อยผมก็เลยติดใจก็เลยอยากสั่งให้เพื่อนๆกินดูนะครับ
ไปตกมาได้
ดู ถามหน่อยว่า 3 คนเนี่ยกินบ่เบิดดอก
มากินไก่
โอ้ไก่บักโอกเลย ตัว
ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้
หัวไก่บ่เฮ้ยมีตับด้วยนี่
ไก่ไก่
ตอนนี้เราทีมงานเราก็ขอกินข้าวก่อนนะครับเนื่องจาก พาไปบุกเขาตามล่าปลากาได้อยู่ตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวกัน จวด